มาเด้อพี่ พ่อน้องเทนมาเด้อ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆ พี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
เออ สบายดีพี่น้อง
มาเด้อ ร้อยเสาเอ้ย
มาเมนูหลายนี่ มาเบิ่งดูเฮ้ย
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย สู่ทีมงานกินข้าวแลงอีกแล้วมื้อนี้ เมือก็คืออาบน้ำนอนแล้วนะ กำลังสิค่ำพี่น้องเอ้ย ลาบซี้น แกงหน่อไม้
ซี้นผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ประเทศ ประเทศแบ่ง
จ้า แม่น้องเทนแบ่งให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเทนก็แบ่งมาต่ออีก ขอให้เฮงๆ รวยๆ สวยๆ ปังๆ ขึ้นกว่าเก่าเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม มาพี่น้องมา แกงหน่อไม้ ลาบซี้น
มาแม่มา
ต้มปลา มาเด้อแม่ มาเด้อ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ครบ
เต็มวง
เต็มวง มื้อนี้เต็มวง
สีเฉียงๆ สีเฉียงๆ
ครับผม
เออ สีเฉียงๆ เนี่ย
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ
อย่ามาอีก ให้มาครับ
หันกะขนแล้วพี่น้องเนาะ ขนมัดข้าวขึ้นรถไปร้านแล้ว
เก็บแตงมา ยายเขาแล้วบอก เดินเคี้ยวมา
สาวจ้อย <laughs> มันเก็บแตงใหญ่แล้วบ่
เออ
ไม่ได้เก็บแตงใหญ่
เห็นเคี้ยว เดินเคี้ยวมากวบๆ นึกว่าจะเก็บ
ครับผม
อันใหญ่แต่ก็ไม่ได้กินอันใหญ่
แล้วกินข้าวเด้อ
อันใหญ่
พี่น้องมา
มันซ้ำพี่
หน่วยใหญ่เลย
แข้งขาพี่
แตงใหญ่ มักแตงใหญ่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
บ้านที่มีแต่นุ่นนั่นแหละกันตำ
หมากน้อยแล้วกินเลย เจ้าจะหมากแนว
เอามาเจ้า
จ้ะ
ได้ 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 มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน แซ่บๆ มื้อนี้
บวงเด้อ
เขาไปอุ่นวัดกัน
นี่จบ
นั่งเลยครับ นั่งเลย นี่ โอ้ย ลมบักใหญ่เลย เดินเทิดอยู่พี่น้องเอ้ย ลาบซี้น มาเด้อพี่น้อง
เสร็จก็ให้เวลานอนเอาแรงครึ่งชั่วโมงนะ
ครับ
เมื่อเขาปั่นเท่านั้นเสร็จก็ให้ของเรา <laughs> รู้เลย เราก็เยอะเหมือนกัน
เออ ปั่นความลายคนเราเนาะ
มา มา มากำลังแซ่บเลยขนาดนี้
ใส่ไฟอันนี้
ปั่นมาแล้ว
ไปต่อไปไม่ร้อยบ่แม่นไก่เฮาได้จะมาแต่ทางไหน แต่เขาได้มาใหม่
โอ้ย คือนัวแท้เนี่ย
แซ่บบ่
แซ่บเลย
ไปไปไป
ลาบชิ้น ลาบชิ้น ไปไว้ได้บ่บวง
ไปเขาก็ปวดเขามา
ได้บวงบ่
ได้อยู่นี่
ครับผม โอ้ บวงเยอะแยะ กินน้องมอสกิน น้องมอสก็ให้เพิ่นกินข้าวซะก่อน ตะกี้เพิ่นอยากเมือแหละ
ข้าวเนาะ ข้าวแล้วก็
อืม
อยู่ไสเหรอ น้องมดจะอยู่บ้าน
เอาทำไกลเหรอ
อยู่บ้านมันนี่แหละ
น้อง
มาคำม่วน
มาคำม่วน
น้องเปลี่ยน
ทำแม่บ่ได้ไปซื้อ
เอาเลยนะ คำหนึ่ง
หลายหลายหลาย
ถั่วพี่น้องเอ้ย ปลูกเอง ฝีมือเฒ่าแม่ปลูก แซ่บ
มันก็ตับลองเบิ่งจักเทื่อนะ มันจะหยำแน่นี่นะ
เมื่อวานน่ะตำอร่อย เมื่อวานผมกินตำถั่ว อร่อยดี เพราะว่ามันหวานพอดีนะ เขาก็ตำที่บ้านตำไม่ใส่น้ำตาล เขาไม่กินน้ำตาล
พอลุงเทนตำแล้วเอาผักกระแยงมาคุย
ครับ
บางคนผักนางตู
ครับ
ไม่ต้องรีบมอสติดคอนะ ไม่ต้องฟ้าว ติดคอ
กินไม่อิ่ม
รถแรง
ว้าว
ไอ้กุ้นก็สิบ่หลายปานใดติ
ว่าสาวจอยเมื่อวานน่ะ ว่าสาวจอยเมื่อวาน
เขาตัดยันตันเนี้ย ตัดมา ตัดเนี่ย
เออ เดี๋ยวนี้
เกี่ยวเนาะ
ตัดแนวเดียวน้ำ
มันลบเดียว
แล้ว
ลุงแดงบอกให้เปิด
ไหนกินนะ พี่ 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 เข้านี่ เข้ามานี่
บ้านจะว่า
เออ นี่ นี่
ขนมวะ
ของเราวันนี้เนาะ
น้องชายเทวดา
ของเราวันนี้ก็ลงของลุงแหล
เนี่ยอีกจ่อยก็ลืม
จะนำมาพรุ่งนี้วันศุกร์
เอ้า
เฮ้ยอีเหน่ามึงลงไปอ่านเลย
แม่นบ่แต่แสง
ว่า
เดี๋ยวว่าบ่จื้อพี่อ้าย
อะไรวะอยู่ไหนเขียน
เออ ปั่นบ้านอยู่บ่
อย่านำมาปั่นเขา
เขามาปั่นข่าวน้ำเจียวแล้ว
เงิน
โอ้ให้เขียนนะก็เก็บพวกนี้ไม่ใช่ป่ะ
ก็พ่อมือนั้นเห็นเรามาก็ดึง
ยายคุณนี้นี่แหละ
ไอ้คนนี้ ใจลืมเหรอ
ลง
ลงไปอ่านอย่างเอ้ย
กินข้าวแล้ว
อืม
ลุก
อ่ะอะไรแท้
เอามาให้หมูกินน้ำแข้งเขา
อ๋อ
อืม
เนี่ย
เฮ็ด เตรียมพร้อมครับนักอย่างแท้
มองกินข้าวกับน้ำเอามาพี่เด้อ
จะเป็น
ลืม
แค่นั้น
มันเพื่อสดนี่บาทเดียว มักซ้ำ มันเป็นยังไง
ใกล้ๆข้างหลัง
เป็นอะไร
หายแล้ว
ไก่เข้ามา
ใหญ่มาก
ไป
มันเหยียบไฟบ่
คนมาหลาย
ใหญ่เนาะ
ตามฮะ
น่า
ของแท้เลยพี่น้อง
จะเป็นแต่น้อยบ่ยาก
เดี๋ยวน้ำเด้อ
ครับ
น้องจะเห็นต้องกลับมาบอก
เดี๋ยวน้องหมอ
กลับมาปล่อยกับ
เสื้อเสื้อเสื้อครับ
จะตีกันจนขาเสียไป
กินไก่เลย
มันก็เข้าหัว
ตัวนั้นน่ะ รับประสบการณ์เพียบเลย
การเพียบนะ
รับประสบการณ์เพียบเลยจนขาเสียบ่
เจ็บขา เป็นรอยปะ หาพี่น้องมาเบิ่งเอาเขามาเนี่ย
ของดิบหน่อย
พันพอดีเขาก็จงดอก
ไม่เอา ใช่ไหม
เดี๋ยวบ่มา จกเลยเนาะ
แกงมาม่าก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
น้ำไปไหน
ไปแล้ว
มาแล้ว
แล้วก็มากินแล้ว
เดี๋ยววันเคยหลายแล้วก่อนเนาะ ว่ามาจะไปเอา โอ้มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยอาหารหลายสองสี่หกถ้วยผม
มีทางการทำเลย
รับศีล
เขาเห็นเจ้าข่าวเจ้านี่แต่ว่าเขาอุ่นมาหลาย
อืม
เข้าใหม่บ่คือขาว
เขาเก่านี่แหละ
เก่าแล้วทำ
ท่านเลยสี
สีมานำ
เป็นขาวหน่อยใคร
สีมานำมาเช้ามื้อนะครับ ยังบ่ได้กิน
เข้าใหม่ฮะ
แม่นครับ
เราลืมบอกเลยคุณเขา
น่า
แซ่บเวอร์พี่น้องแซ่บเวอร์
เอาเลยทั้งไอ้แล้วอิ่มแล้ว
ใครว่าสิในแรกก็สิปั่นมื้อนี้เดี๋ยวสิไปบอกเขา เขาเร่งมือ
เขาคิดถึงหูโต
แม่น
ท่านเลย
ต้องให้ตาเอ้ยไปคุมโอ้ตาเอ้ยตาให้ไปคุม
บ้านเขาไม่คลองพวกเราหรอก
ไม่เขาไม่เขา
ว่าเป็นตาสงสารเลยเนาะ
ว่าต้องให้ไปคุมด้วย
ว่าบ่ได้ในเมื่อก็เอาเขาตู้ให้แน่ไก่ ยามมีกิน
มาเราเอาขมือนมาเลย นี่เทนจะมาเลย
หมอขึ้นมาบ่
นั่งคอยในบันได
ไก่
ไปเถอะน้อง
คันใดเฮือนมันอยู่แล้ว
จอยหาเรื่องในบันได
โอ้ย เห็นอยู่บ่ข้างนอกเนาะ
มาจอยสมัครตัวโน่ได้
เงินจากเงินตัว
จอยไม่จัก
ส่งกระทามาอันออโต้เลยว่าซั่น
เป็นออโต้นะ ใช่ออโต้
นี่ แม่นบ่
แม่นบ่
จอบร้านแล้วบ่จ้ะ น้อยๆมันบ่สบาย ไว้ทา
เออไหม แม่นบ่จอย
แม่นบ่
แล้วจ้อยสิไปฮู้ เจ้าก็สร้างถาม
ถ้ามาเอาไปนี่ไว้ทา
ถามกันกับพวกอันท่าได้ ถ้าฮู้จะบอก
บ่ถามเขาว่าอันบ่นะเพื่อน
เออ
เดี๋ยวยานมันตับแล้ว
มาเยอะมาเยอะ
ตาแรง
ไปแต่เฮิงแล้วยังบ่สตาร์ทอยู่บ่เนาะ
เครื่องเสีย แบบมันตายรู้เด้มันพังรู้
เครื่องมันน้อย
งานรู้
อืม ก็พูดไปหา
ปลอกมันน้อยแล้วมันปลามันติดบ่อย
เมื่อลำแม่ลอยมา
เครื่องมันน้อยแล้วปลามันติดบ่อย ยัดแรงมันเติมไม่ได้
จอนขา
มาแล้ว
แต่มันถ้าเปียกหน่อยๆเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ยัน
ขาตู้ต้องพยายามเปิดตู้นะ
เออเด้เอามา
ว่าตู้มันน้อย
นี่เหรอ
มันมาละ
ปลามันติดยัดเร็วไม่ได้
หยัง
เว้ยระยะยักนะ
กระโดด
กินประเภทนะ
ไปแล้ว
ยังแล้ว
เจ้าออกปลูกมากินแล้ว
วันจัดออกเนาะ มากินอย่างนี้
กินทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว
ต่อไปให้มันอีกพยายามอยากเนาะ จะออกไปก็อยู่ตรงบ่
คันเหมือนเราจะส่งไปนั่นมันมีหนังกินนี่นะก็คือ
ฟัง
ข้าวพี่บอสข้าวพี่
น้ำมันยังข้าว แซ่บ
เอาย่านมือเขาไหล
บริยานเด้อ
<laughs> บริยานมือเขาไหลเอาหมดเลยได้หมดเลย
ย่านแต่บ่อิ่ม
เดี๋ยวหน่อย
อุ่นเวงเนาะ แล้วนี่ การเที่ยวอยากผัดปั้นเขา แล้ว แข็ง
เยอะ
แล้วก็นั่นสิ อุ่นไว้
กินไปยัง แซ่บ
ไม่ใช่
ลุกไปหลายโดด
ไม่ให้ต้มปลา
ใส่กินได้ขอบคุณเบี้ยคนได้ป่า มาที่ น้ำเห็ด กินน้อยๆเอา
เด้งไป ให้ตาดีบ่ เนี่ย เปิดตึ้งไปเรื่องมูนะ
เคยเห็นบ่เลย
เห็นเยอะ แม่ขนาดละ จังหวัด
เครื่องวัดของรถ ในวัดในนา
เออ
หน้าไม่เฒ่าหน้าเขาเองอยู่พวกพ่อแม่ฝันหายอยู่ ที่ที่นั่นนั้น
มาลา
ของมาลา
โอ้โห
มันก็เคยไป
ที่เรื่องเขาบอกมีพอ
ทางเดือนเป็นอัมบาลาที่นี่เพื่อนเขาลงมาอยู่นี่
เห็นเธอหนึ่งไปเกะเขา
เออหน้าเขาก็ลงไปหันลงเลย
เป็นนูนะเร็ว
แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ความแซ่บความนัว ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี